กรณีของน้องวัย 5 ขวบนะฮะที่กอดศพแม่ก่อนหน้านี้แล้วก็มีประเด็น หลากหลายประเด็นที่มีการพูดถึงเรื่องของการทารุณเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือของศูนย์ประชาบดีก็ดีนะครับซึ่งล่าสุดความเคลื่อนไหวครับก็คือ เป็นข่าวโด่งดังตอนนี้เลยเนี่ยเพราะว่าผู้ปกครองทำร้ายแล้วก็ศูนย์นั้นไปให้ความช่วยเหลืออย่างที่บอกไปนะครับล่าสุดมีการนำตัวของน้องเด็กผู้หญิงวัย 5 ขวบนี้ไปตรวจร่างกายเพื่อเป็นข้อมูลและก็หลักฐานไว้ครับ ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเจ้าหน้าที่จากศูนย์ประชาบดีได้นำตัวเด็กหญิงที่เป็นข่าวในขณะนี้นะครับไปทำการตรวจร่างกายว่าถูกทารุณกรรมหรือไม่หลังจากนี้จะต้องประเมินสภาพจิตใจของเด็กด้วยแล้วก็ตรวจสอบความพร้อมของครอบครัว
ถิงบอกเลยลูก ไม่บอก ค่ะ ทะเลาะกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะหลัง
ของคุณพ่อน้องนะครับที่จะรับตัวน้องไปอุปการะโดยคาดว่าจะใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
เหตุการณ์เนี้ย ว่าเขาให้
ซึ่งทางด้านของคุณพ่อของน้องนั้นก็เปิดเผยกับทางทีมข่าว นิวทีวี นะครับบอกว่าอยากให้การเผยแพร่ข้อมูลเด็กในแง่ลบผ่านทางโซเชียลมีเดียนั้นยุติลงเพราะว่าลูกสาวตนเองนั้นได้รับความบอบช้ำทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจมามากพอแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็สืบเนื่องมาหลังจากที่เป็นประเด็นพูดคุยแล้วก็พูดถึงกันในโซเชียลมีเดียและก็เมื่อวานนี้มี เห็นในโซเชียลมีเดียเนี่ยระบุว่าเป็นเพื่อนของคุณป้าที่ดูแลน้องออกมาพูดถึงนะครับซึ่งอันนี้เองคุณพ่อของน้องก็วอนอยากให้ยุติในเรื่องของการเผยแพร่ข่าวสารแบบนี้
ค่ะ ค่ะแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ได้มีการปิดไปแล้วสำหรับ Facebook อันนี้นะคะเพราะว่ามีคนเข้าไปตรวจเช็คข้อมูลอีกครั้งแล้วก็ถือว่าตอนนี้หลายๆคนก็เป็นห่วงน้องว่าจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นหรือไม่เป็นเพราะอะไรเพราะว่าโดนในส่วนนี้ถ้าเกิดเป็นจริงๆเนี่ยนะคะก็ถือได้เลยว่าน้องน่าจะเป็นห่วงมากๆเลยทีเดียวตอนนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับก็เดี๋ยวตามกันต่อเรื่องนี้นะครับ